ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม Cookieruntowerofadventures ส่วนตัวผมก็เล่นมาหลายวันแล้วนะ ผมเลยอยากจะมาแนะนำตัวในการลงด่าน นี่ลงด่านเนี่ยมาฟาร์มเงินนะฮะ ตัวที่ตัวที่ผมจะแนะนำก็คือ คุกกี้รถนักแปรธาตุก็เห็นตัวของเชอรี่ นะฮะแล้วก็ผมจะมาบอกเรื่องแนวทางของการเล่นด้วยนะว่าจะให้เล่นยังไง โอเค ตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้ว อย่างแรกก็คือเราเอาเชอรี่มาเยอะตรงกลางเลย นะ ทีนี้เอ้ย ถ้าเกิดมีอย่างนี้ก็คือให้ทุกคนเข้าไป นี่นะ เนี่ยเข้าไปอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวคือการ ulti เข้าไปเคลียร์มอน อ่ะ ทีนี้พอมอนมันเยอะกลางเลย ปึ๊บ กลางให้มันอยู่พยายามแบบให้มันอยู่ด้วยกัน แล้วก็นี่แหละ นี่คือสาเหตุที่ผมแนะนำนะ คือบอกแล้วเป็นตัวที่ skill หมู่ มาที่เป็น skill หมู่เนี่ย ซึ่งด่านเนี่ยด่านฟาร์มเนี่ยมันต้องเน้นแบบ skill หมู่ฆ่ามอนเยอะๆ ผมเลยแนะนำในการเอาตัวเนี้ยมาลงด่านฟาร์มเงินนั่นเอง โอเค ก็จากที่ทุกคนกางติดเนี่ย ให้แนะนำใช้แบบว่า skill สองพยายามสาดๆนะ ให้พยายามเปลี่ยนตัวมาเช็คบ่อยนะว่า skill สองใช้ยังนะ แต่พอติดมาปุ๊บ ก็ใช้เลย อืม นี่อย่างนี้ แล้วก็ในการที่เราจะกาง ulti ของสองตัวเนี่ย ให้อยู่ด้วยกันก็คือเวลาที่ คุกกี้รถนักแปรธาตุเนี่ยกาง ulti เนี่ย มันจะกางไป โอเค มันจะกางไปอยู่ข้างใน อันนึงผมขอเปิดภาพอีกเกมนึงแล้วกัน ฮะโอเคมาเล่ากันต่อ ก็คือคุกกี้รถนักแปรธาตุเนี่ย จะกาง ulti ข้างหน้าตัวเองเช่นเห็นไหม อันนี้ปุ๊บ มันจะกาง ulti ไปในทิศทางที่ตัวเองหันหน้า ส่วนคุกกี้รถเชอรี่จะกาง ulti รอบๆตัวเอง มันจะต่างกัน เพราะฉะนั้นในการกาง ulti ของนักแปรธาตุผมแนะนำให้สมมตินะ อ่ะ กางเชอรี่ตรงนี้แล้ว มันอยู่ตรงนี้ แล้วค่อยกดกาง ulti ให้มันอยู่ตรงข้างหน้านั่นเอง จะมีวันนี้เลย แล้วก็ อ่ะพอกาง ulti ปุ๊บ สาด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  เปลี่ยนตัว ใช้ skill สองให้แม่นๆ แค่นี้ แต่ว่าผมแนะนำนะ อุ้ยอุ้ย ตัวนี้มาต้องรีบค่ะอ่ะฮะ มันจะได้แต้มเยอะ ผมแนะนำ คุณอย่าเพิ่งมารีบลงด่านนี้ คุณเอาเท่าที่ไหวก่อน แล้วก็ รอเคลียร์ story ให้เสร็จก่อน แล้วคุณค่อยมาปั้นตัวอย่างนี้ เพราะว่ามันยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ มันยังใช้แค่ในการลงด่านฟาร์มเงิน ให้ไปปั้นตัวหลักของตัวเอง หรือว่าตัว damage หลักของตัวเองก่อน หรือว่าตัว support ที่ดีๆนะฮะ ถือว่าคลิปนี้ดูไว้เป็นความรู้แล้วกัน ว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่ดีในการลงด่านฟาร์มเงิน เห็นไหม มันมาอยู่ด้วยกันแล้ว นี่ เร็วมาก จบไวจัด